สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟหนานจิงตงลู่นะครับ ที่ Shanghai นะครับ นะเราจะนำทางไปเที่ยวเดอะบันนะเดอะบันนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ยอดฮิตอันดับหนึ่งของ Shanghai นะ แต่ผมจะใช้ไป่ตู้นะครับ ไป่ตู้ตี้ถูในการนำทางไปนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะทำยังไงนะครับอันดับแรกก็คือ นะครับ เราก็เปิด ไป่ตู้ขึ้นมานะครับ เปิดไป่ตู้ขึ้นมา อ๋อก่อนที่จะเปิดนะครับ ผมแนะนำนิดนึงก็คือว่า เราควรจะ save สถานที่ท่องเที่ยวเรานะครับ ให้เป็นภาษา จีน ภาษาแล้วก็คำเรียกซึ่งเป็นพินอินนะครับ แล้วก็คำแปล นะครับ ทีนี้ผมจะลองก๊อปภาษาจีนนะครับ ภาษาจีน The Bund เราเรียกว่าไหว้ทานนะครับ ก๊อปนะครับ คืออันเนี้ยเราควรจะเตรียมไว้ตั้งแต่ต้นศึกษาไปก่อนนิดนึงจริงๆไม่ยากครับ ก็คือเราค้นภาษาที่เรารู้จักก่อน อย่างเช่นกู้กงหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับแล้วลอง search หาคำภาษาจีนดู นะครับ แล้วก็ save ไว้ครับ หลังจากเรา save ได้แล้วนะครับ เราก็มาเปิดไป่ตู้ตี้ถูนะครับ อันนี้นะไป่ตู้ตี้ถูนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บนะมันจะมีโฆษณาอยู่ก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ นะครับ ที่เรา paste มาเมื่อกี้นะครับไหว้ทาน ใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะ search หานะครับ ตัว The Bund นะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วใช่นะครับ เป็น The Bund ที่เราต้องการตัวนี้นะครับ ทีนี้ มันจะมีรูปภาพขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วเราก็กดที่ตัวนี้ครับ กดที่ด้านล่างขวาที่เป็นรูปคนเดินเห็นไหมครับ นี่คือการเริ่มต้นที่เราจะเดินทางครับ กดเริ่มต้นแบบนี้เลยนะครับ มันจะมีการเดินทางหลายอย่างนะครับ แต่เราจะใช้เลือกเป็นเดินไปนะครับ มันจะมีเรียกรถ มันจะมีขี่จักรยานแล้วก็เดินนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับ สัญญาณไม่ค่อยดีนะครับ ได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะบอกให้เราเดินตรงไปแบบนี้นะครับ นะเราก็กดด้านล่างขวาเหมือนกันสีเขียวๆนะครับไข้ฉือแปลว่าเริ่มต้นนะครับ เต่าหางแปลว่า navigator นะครับ เริ่มต้น navigator นั่นเองเรากดปุ๊บนะครับ มันก็จะให้เรา บอกเราว่าเราควรจะเดินทางไหนนะครับ สังเกตที่ตัว ตัวลูกศรนะครับ ถ้าเป็นลูกศรเนี่ยเราหันหน้าไปทางไหนมันก็จะหันหน้าไปตามนั้นตามเรานะแต่นี้ผมลองหันหน้าเดินนะครับ ไปข้างหน้านะครับ แล้วลองดูนะครับว่า ผมเดินไปแล้วเป็นยังไงครับ นะครับ คือต้องเดินตามลูกศรไปนะครับแล้วมันก็จะบอกทางไปเรื่อยๆระยะทางอยู่ข้างล่างนะครับ นะมันจะเขียนไว้นะครับ920 หมี่แปลว่าเมตร นะครับ หมี่นะตัวนี้นะข้างล่างสุดเลยเห็นไหม910เห็นไหมครับ910หมี่นะครับ ก็18เฟินจงคือนาทีครับเขาก็จะคาดการณ์ ให้เราดูว่า มันควรจะเดินประมาณกี่นาทีนะครับ นี่เราเดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตามทางเลยนะครับ จริงๆเว็บนี้ใช้ง่ายมากครับ เดี๋ยวดูตามทางไปเรื่อยๆนะ เดินตรงไปเรื่อยๆเลยครับนี่ไม่มีอะไรซิกแซกเลยครับแต่ว่าถ้ามันมีทางบอกนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ตามที่เขาบอกไปแล้วกันครับ ตอนนี้เราก็ เดินตามไป่ตู้ตี้ถูมานะครับ นะตอนนี้เหลือแค่100 กว่าเมตรเอง180 เมตรก็จะถึงเดอะบันแล้วเราจะดูว่าเดอะบันเป็นยังไง สวยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่มาที่เดอะบันมาที่ Shanghai นะครับ อันนี้ถนนที่เดินอยู่คือหนานจิงตงลู่นะครับเป็นถนนยาวเป็นถนนคนเดิน นะครับอันนี้คือถือว่าคนน้อยนะ แต่ตอนกลางคืนนี้เยอะมากคือจริงๆถ้ามาเดอะบันควรจะมาตอนหัวค่ำนะครับเพราะเขาเปิดไฟจะสวย แต่ว่าเมื่อคืนคนเยอะเกินไป ผมก็เลย มาตอนเช้าแทนแล้วเดี๋ยว อีกสักวันสองวันนะครับ เดี๋ยวจะลองถ่ายรูปตอนกลางคืนมาให้ดูว่าสวยแค่ไหน วันนี้แอบนักนอกใจปักกิ่งนิดนึง แต่ว่าก็มันจิมกันเนาะ เวลาใช้แอปพลิเคชันเนี่ยก็จะ มีความ ต้องใช้แอปพลิเคชันของจีนอ่ะเพราะว่าของ Google Map มีคนถามว่าใช้ได้ไหมนะครับก็ขอตอบงี้แล้วกันครับคือGoogle Map เนี่ยโดนตัดไม่ให้ใช้เนี่ยนานมากจริงๆมันโดนตัดหมดนะ Google นะครับเนี่ยทั้งหลายเนี่ยให้ใช้ไม่ได้ มานานมากแล้วนะครับ มีเหตุผลในด้าน security ของประเทศเขา ทีนี้ไอ้แมปเก่าที่มันยังใช้ได้เนี่ยมันคือ10 กว่าปีที่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สถานการณ์มันเปลี่ยนก็คือสถานที่เปลี่ยนด้วยแล้วก็ ตัวภูมิประเทศอะไรเปลี่ยนนะครับ มันก็มีความคลาดเคลื่อนสูง เพราะฉะนั้นบางคนใช้อาจจะยังใช้ได้ นะครับ ในบางครั้งบางช่วงนะครับ แต่ผมไม่แนะนำเพราะว่ามันมีความเพี้ยนนะครับ ใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ถ้าเป็น ไป่ตู้ตี้ถูหรือ A-Map อันนี้คือของจีนเองเพราะฉะนั้นใช้ได้แต่ว่าปัญหาคืออย่างที่เรารู้คือ มันเป็นภาษาจีนนะครับโอ้เดินมาถึงแล้วเห็นไหม เห็นหอไข่มุกไหม ยกขึ้นมาดูหน่อยสิ หอไข่มุก นะครับเนี่ยเดินตามทางมาเรื่อยๆเลยครับ ก็มาถึงเดอะบานไปทางนี้ดีกว่า วันนี้แดดร้อนมากนะครับแดดแรงมากนี่เข้าหน้าร้อนของ Shanghai แล้วนะ เข้าหน้าร้อนของจีนแล้วครับ ผมมานี่วันที่ตอนนี้วันที่15 พฤษภาคมนะครับ กลางเดือนพฤษภาครับ รีบไป เดินตามทางมาเรื่อยๆ ข้ามถนนมานะไหว้ทานนะครับหรือเดอะบันนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูซิสวยแค่ไหนนะครับ แดดค่อนข้างแรงเนาะ เห็นไหมมันก็นำทางลงมาเรื่อยๆนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ตามทางตามหัวลูกศรเลยนะ ดูหัวลูกศรเป็นหลักเวลาเราหมุนเนี่ยสมมติเราหมุนเนี่ยใช่ไหม เห็นไหมผมหมุนตัวเนี่ยเห็นไหมหมุนตัวเนี่ย หัวลูกศรก็จะหมุนตามนะครับมันก็จะไม่หลงเนาะแต่ว่า เน็ตเราก็ต้องดีด้วยนะครับ ถึงแล้วเดอะบันสวยมาก นะเห็นหอไข่มุกไหม นะครับ นะ อันนี้ผมเดินมาถึงตรงเดอะบันแล้วนะครับ ผมเดินตามทางไป เรื่อยๆเนาะ ดูสภาพแวดล้อมของเมืองครับ นี่ผมไม่เคยมาก่อนนะอันนี้ครั้งแรกเลยนะตาม ไป่ตู้ตีถูมาเลยครับ ไป่ตู้เป็นชื่อแอปนะครับตีถูแปลว่าแผนที่นะครับ โอ้สวยมากสวยมาก ถึงแล้ว มันก็จะปักหมุดที่ The Bund เนี่ยต้องเดินอีก 25 เมตรนู้น <laughs> ตรงนู้นซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางผมคงเดินไปไม่ถึง ผมอยากบอกว่าตรงนี้ถึง The Bund แล้วเรียบร้อยถึงจุดที่ต้องการแล้วเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วเดี๋ยวมีแอปอะไรที่น่าสนใจจะบอกอีก จริงๆ ไป่ตู้ที่ถูกก็จะมีฟังก์ชันใช้งานเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองดูกันนะครับ ว่าใช้อย่างอื่นได้อีกไหมนะครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ครับ มาถึง The Bund แล้วครับ Shanghai The Bund หรือไหว้ทานนะครับ ให้ดูรอบๆ นี่จุดนี้สวยมาก ต่อไปจะสอนการใช้ การซื้อบัตรโดยสารที่ Shanghai นะครับเราก็จะมาเตือนตู้แบบนี้นะ แล้วก็อันดับแรกคือเราต้องเลือกภาษาก่อนคือมันจะเลือกภาษาตรงนี้ เห็นไหม ภาษาอังกฤษ ครับ หรือว่าจะเปลี่ยนภาษาจีนนะครับ แล้วแต่ แล้วก็เราก็เลือกสายนะครับเลือกสาย เลือกสาย เลือกสายเสร็จแล้วเดี๋ยวก่อนคลิกก่อนเลือกสายเราก็ลองดูว่าเราจะไปที่ไหนผมจะไปที่ People Square นะตอนนี้เราอยู่ที่หนานจิงโรดนะครับเราก็กดเลือก People Square มันก็จะให้1คนเท่าไหร่2คนเท่าไหร่นะมันหาเส้นที่3นะครับผมก็จะจ่ายด้วย QR ครับโดยใช้ Alipay นะครับผมใช้ Alipay ผม ครับสแกนจ่าย น้องมีเน็ตดีๆนะ ขอแป๊บนึงครับ น่าจะได้แล้วครับแป๊บนึง นะมันก็จะคิดให้เลยกี่หยวนกี่หยวนนะครับเราก็กด จ่ายเงินไปนะครับ โอเค confirm มันก็ลงมาแล้วเห็นไหม เรียบร้อยครับ ได้มาแล้วเนาะ เรากดดันไปเลยปึ๊บโอเคเราก็ได้บัตรแล้วก็เดินทางไป ก็คือตอนขาเข้าก็แตะเข้าไป ขาออกก็ เสียบ นะครับเสียบนั่นแหละแค่นั้นเองนะครับโอเค เรียบร้อยเดินทางเลยครับ อันนี้เข้าคิว เข้า ช่างไห่ปูก่อนครับ พิพิธภัณฑ์ Shanghai คนเพียบเลย ไม่รู้ได้เข้าหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูครับ อันนี้ถนนหนานจิงตงลู่นะครับ หอคอยตรงนั้นจะเป็นโรงแรมที่ผมพักนะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทางนี้ก็จะไป People Square นะครับไป People Square แล้วก็มีห้าง ที่เคยเข้าไปกินข้าวมันจะเป็นห้าง New World แล้วก็ตรงไปก็จะเป็น สถานีรถไฟ People Square นะ อันนี้จะเดินใกล้กับโรงแรมมากกว่าแต่ว่ามันต้องข้ามถนนใหญ่ ก็เลยเลือกที่จะไปลงอีกสถานีหนึ่ง หนานจิงตงลู่ อันนี้จะเป็นห้างที่มันมี M&M ข้างบนก็จะมีร้านเก๋ๆเยอะครับ อันนี้เป็นร้านบะหมี่ปูนะครับ เขาต้องเอานี่ ปูเนี่ยราดลงไปในบะหมี่แบบนี้นะ แล้วก็จะมีเครื่องเคียงน้ำซุป แล้วก็ผักแล้วก็หมูทอด เสี่ยวหลงเปายังไม่มาเรากินนี้ก่อนเนาะ แค่นี้ก็น่าจะอิ่มแล้วเนี่ย โอ้เสี่ยวหลงเปามาแล้วตอนแรกนึกว่าจะมีแค่3ลูกมันมาหลายลูกเหมือนกันนะ นี่กินคนเดียวนะเนี่ย ลองดูลองดู โอ้เยอะมากจะหมดไหมเนี่ย เสี่ยวหลงเปาก็อีก หมูทอดอีก อร่อยมาก ตอนนี้จะเดินไปดูเดอะบัน ตอนกลางคืนบ้างนะครับ เราไปดูตอนเช้าตอนช่วงกลางวันเนี่ยเราไปดูตอนกลางคืนกันบ้าง ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนเขาบอกว่าเดอะบัน หรือไหว้ทานเนี่ยเวลาดูดีที่สุดคือ ช่วง หัวค่ำนะครับเขาจะเปิดไฟ นะ ฝั่งผู่ทงจะเปิดไฟจะสวยมากเขาบอกงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดอะบันอีกแล้วเดี๋ยวข้ามไป คนน่าจะเยอะกว่าตอนกลางวันเพราะว่า ไม่ร้อน แล้วก็ทุกคนก็จะมาดูไฟกัน แต่วันนี้วันอาทิตย์ด้วย หลายเด้ง เห็นหอประภาคารอันนั้นไหม เล็กๆป่องๆนั่นคือประภาคาร ที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกสมัยก่อนเนาะ สร้างโดยพ่อค้าชาว ต่างชาติ จำไม่ได้ว่าชาติอะไร คือจะเรียกอะไรเยอรมันน่าจะเป็นเยอรมันนะ ครับเป็นเมืองท่า เก่าแก่ที่ แต่ก่อนเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่ไม่มีใครสนใจ แต่ว่าคนต่างชาติมาเห็น แล้วก็มาพัฒนา จนกลายเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุด เมืองหนึ่งของจีน นี่ยังไม่เห็นธนาคารกรุงเทพเลยนะเนี่ย น่าอยู่ด้านขวานี่แหละตึกใดตึกหนึ่ง นี่ฝั่งเดอะบัน นะครับแล้วก็นู่นฝั่งภูทงเห็นไหมเริ่มเปิดไฟแล้ว หาเจอจนได้ครับตึก ของแบงก์กรุงเทพนะครับ อยู่ที่เดอะบันนี่แหละ นี่นะตอนนี้คือเดอะบันใช่ไหมแล้วก็ เราม้วนมาตรงนี้ก็จะเป็น ฝั่งหูทงนี่เลยครับโอ้โหวิวดีมาก คนหนึ่งเต็มไปหมดเลยเห็นไหม